สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เป็นกล้องของเอ่อมาลิใช่ไหม แล้วก็วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอนะคะ ขอยกหน้าที่นี้ให้กับคุณออค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอนะคะ ชื่อว่าแพรรี่ kkn ค่ะ มันคือเอ่อยี่ห้อกางเกงในนะคะ เป็นยี่ห้อนวัตกรรมใหม่ค่ะ ชื่อสโลแกนนะคะ เดี๋ยวเราจะโฆษณาให้ฟังนะคะ คือเตรียมน้ำเตรียมแฟบเหนื่อยไหมที่ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน
ทะระดำทำทำทะระดำทำทำทะระดำทำทำทะระดำ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป
ทะระดำทำทำทะระดำทำทำทะระดำทำทำทะระดำ
นวัตเรามีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอ
ทำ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 ยำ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 ทำทำทำทะระดำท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 ำ
ใส่ครั้งเดียว แล้วทิ้งไม่ต้องซักใส่ทุกวันสบายทุกวันต้องกางเกงในยี่ห้อแพรรี่หลัวค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะสโลแกนชื่ออันนี้เต็มๆนะคะ ของแพรรี่หลัวค่ะ แพรรี่หลัวแล้วเจอกันนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ติดต่อได้ที่พี่แพรนะคะเอ่อพี่แพรมหกทับเจ็ดค่ะ เอ่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า สอง สามเจ็ด
อ่า
นะคะโทรมาได้เลยนะคะ ไม่ติดแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่เคยใช้สินค้ายี่ห้อนี้นะคะเชิญคุณเชิญชมกับคุณผู้ใช้สินค้าหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ
คนเคยใช้สินค้า
คุณคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ใครอย่าบอกไปอีกนิดนึง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนาเดียค่ะ
เออใช้สินค้าของคุณแพรรี่ kkn แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกสดชื่นตลอดเวลาเลยค่ะ มันเหมือนมีน้ำชุ่มชื่นเลย
ชุ่มชื่นในกางเกงในเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่ามันดีแค่ไหน เออขอคุณที่สองค่ะ
คนต่อไปค่ะ
คุณชื่ออะไรคะ
ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
คุณเคยใช้ยี่ห้อสินสินค้า
ไม่เอา
เคยใช้
ของคุณคุณแพรหรือเปล่าคะเป็นเป็นกางเกงในนวัตกรรมใหม่
อะไรรุ่นอะไรอะ
รุ่นรุ่นรุ่นอะไรคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เคยใช้หรือเปล่าคะ
ที่แบบไม่ต้องซักกันนะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องซักค่ะ
แล้วเหม็นไหมอะ
ไม่เหม็นค่ะ ใช้ครั้งเดียวทิ้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
เขาเคยใช้แล้วนะคะ แต่เขาไม่ค่อยยอมรับค่ะ เอ่อเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปเลยนะคะ
แบบ คือคือต้องเข้าใจว่าคนที่เป็นลิสสีดวงก็ต้องใช้เกงในก็เปลี่ยนบ่อย ก็คือเขาเป็นเขาจะอายอะไรอย่างนี้
เรามาสัมภาษณ์คนต่อไปเลยดีกว่านะคะ
เออขอโทษนะคะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อมิวค่ะ
เออคุณคุณไม่ทราบว่าคุณเคยใช้กางเกงในของคุณแพรรี่
ไปสอง
kkn ไหมคะ
เคยค่ะ ก็ใช้
แรงมันแอปไม่เห็น
ไม่ดี
<laughs> ไม่ดีเหรอคะทำไมอะคะ
ดีแค่ตัวสองตัวแรก ตัวหลังก็หมีหมา
ใช้แล้วทิ้งเนี่ยนะคะ
กระดอซอรัส
อ๋อ เขาพูดอะไรคะ โอเคค่ะ ไปอ่าเจอกับ <laughs> เจอกับผู้ทดลองคนต่อไปกัน
มาฝั่งนี้ก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรคะ
คือว่าคุณเคยใช้กางเกงในยี่ห้อ เค เค เอ็นไหมคะ
อ๋อเคยใช้ค่ะ เคยใช้แบบสบายมากเลยค่ะ แบบมันมันมันเย็นสบายนุ่มตูดเย็นสบายค่ะแบบ
มันมันแบบนุ่มตูดไหมคะ โอ้โห
แบบ
ตูดเป็นผื่นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะเหมือนมีอะไรมาหล่อเลี้ยงตูดตลอดเวลา
โอ้แน่นไหมคะ
ไม่แน่นกำลังพอดีตัวค่ะชอบมากๆเลยค่ะใช่แล้วค่ะแบบ
อ๋อพอดีตูดเลยใช่ไหมคะโอ้รู้สึกดีไหมคะ
รู้สึกดีมากๆค่ะคือแนะนำอยากให้ใช้ต่อ
คือว่าแบบครั้งครั้ง คือแบบครั้งหน้าครั้งหน้าคุณจะซื้อมาใส่ไหมคะ
ซื้อค่ะซื้อแน่นอน
ซื้อ ได้ความได้รับการันตีมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนคงจะแบบว่าเอ่ออยากจะใช้ก็ติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ที่บอกไปเมื่อตะกี้ก็ขอบคุณมากค่ะอ๋อค่ะ
นี่มาดูวิธี headshot กันนะคะ ตามมาแป๊บนึงค่ะ เบาๆนะคะ
ยังไม่ตกใช่ไหม น้ำชกเดียว
เอาละค่ะ เรามาสัมภาษณ์คนเจ้าของคนต่อไปเลยนะคะ ที่เคยใช้สินค้าของเรานะคะ
เอออันที่จริงไม่ใช่เชิงคนใช้สินค้าค่ะเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดผู้กิจการของกิจการค่ะ เชิญชมกันได้เลย คุณแพรรี่คะเจ้าของกิจการหนีไปแล้วค่ะเออคุณแพรรี่รู้สึกไงบ้างคะกับการได้ใช้กางเกงในยี่ห้อ KKN ค่ะ คุณแพร คือคือสินค้าแบบที่สินค้าของคุณเนี่ยใช้ได้ดีแล้วก็ได้ผลมากๆเลยด้วย โอ้เขินนะคะ ไม่อยากจะพูดกลัวแบบแบบพูดไม่ได้ใช่ไหมคะเขาจะหาว่าคุณแบบว่า เออ <laughs> เขาจะหาว่าคุณแบบว่า โฆษณาสินค้าตัวเองมากเกินไปใช่ไหมคะ
ใช้หน้าอินใช้
น้องเจไม่รับ คนเยอะมากค่ะ โอเคค่ะสำหรับ preview สินค้ากางเกงใน KKN หมดลงวันนี้ ขอบคุณค่ะ